อาหาร 7 ชนิดที่จะช่วยลดอาการตัวบวมของท่านครับ มาดูกันครับว่าอาหาร 7 ชนิดนี้มีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องอาการตัวบวมครับ อาหาร 7 ชนิดที่จะช่วยลดอาการตัวบวมของท่านครับ มาดูกันครับว่าอาหาร 7 ชนิดนี้มีอะไรบ้างครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับโอเคครับ มาดูกันครับอาหาร 7 ชนิดมีอะไรบ้าง ชนิดแรกครับมะเขือเทศครับมะเขือเทศมีสารไลโคปีนที่สูง สารไลโคปีนเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ยอดเยี่ยมครับ และยังมีฤทธิ์ทำให้ เขาเรียกว่าควบคุมน้ำในร่างกายได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ขับน้ำออกจากร่างกายได้นะครับ อาการตัวบวมลดลง ยังไม่พอครับมะเขือเทศยังมีโพแทสเซียมที่สูง โพแทสเซียมที่สูงเมื่อไหร่ก็ตามร่างกายได้โพแทสเซียมไป เราก็จะขับโซเดียมหรือเกลือออกจากร่างกาย เมื่อโซเดียมออกจากร่างกาย มันจะดึงน้ำออกไปด้วยครับ เราก็จะตัวฟีบลงนะครับ แห้งลง ดูดีขึ้น ดูผอมลงนะครับ โอเคครับ มาต่อกันที่อาหารชนิดที่ 2 กันบ้าง ก็คือแตงโมนั่นเองครับจริงๆแล้วแตงโมเนี่ยประกอบด้วยน้ำถึง 90% นะครับ ไม่เบาเลยทีเดียว ฟังแล้วก็แปลกนะฮะ กินแตงโมแล้วทำไมมันกินน้ำเข้าไปมันน่าจะตัวบวม ก็ต้องบอกงี้ฮะว่าจริงๆแล้วโดยตัวแตงโมเนี่ยมันก็จะมีผลทำให้เขาเรียกว่า เราขับน้ำได้ดีขึ้น รวมทั้งน้ำที่กินเข้าไปอย่างเหมาะสมเนี่ยมันจะ ถูกนำไปรวมกับตัวโซเดียมหรือตัวเกลือนะครับในร่างกายและขับออกมาทางปัสสาวะ ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีโซเดียมต่ำลง อาการบวมระยะยาวก็จะลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นแตงโมก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งที่แนะนำนะครับ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่แนะนำให้ทานเพื่อลดบวมได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การทานน้ำเพื่อลดบวมแบบนี้ต้องทานให้เหมาะสม ไม่ใช่ทานน้ำเยอะมากๆเลยยังไงก็บวมนะครับ ก็ต้องพอเหมาะพอสมลองดูว่าเอ้ยแบบไหนประมาณไหนที่เหมาะกับเรานะครับ ต่อมาครับอาหารชนิดที่ 3 นั่นก็คือฝรั่งครับฝรั่งเนี่ยเป็นผลไม้ที่แบบผมชอบมากๆเลยนะครับ มีวิตามินซีสูง มีกากใยสูง หาได้ง่าย ราคาถูก รสชาติอร่อย น้ำตาลต่ำนะครับ คือกินได้เรื่อยๆเลย ได้วิตามินซีเรื่อยๆ แล้วก็น้ำตาลไม่สูงด้วยนะครับ กินแล้วก็สุขภาพดีหลายๆอย่างนะครับ รวมทั้ง ยังสามารถที่จะ ขับน้ำออกจากร่างกายได้นะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ก็อาการบวมน้ำก็มักจะลดลงเมื่อท่านทานฝรั่งเยอะๆ แถมยังไม่พอนะครับ ลดอัตราเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่เอ่ย ได้วิตามินซี มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์ โอ้โห สุดยอดนะครับ ต่อมาครับอาหารชนิดที่ 4 ของเราก็คือหน่อไม้ฝรั่งครับ ตัวหน่อไม้ฝรั่งโดยตัวของมันเองแล้วเนี่ยมีฤทธิ์นะครับ เป็นยาขับปัสสาวะอย่างอ่อนๆนะครับเมื่อท่านทานไปปุ๊บเนี่ยก็จะปัสสาวะมากกว่าปกติซึ่งก็จะดึงน้ำจากอาการตัวบวมของเราเนี่ยออกจากร่างกายนะครับถ้าท่านมีอาการบวมจากประจำเดือนก่อนมีประจำเดือนตัวบวมการกินหน่อไม้ฝรั่งก็จะขับน้ำส่วนเกินออกไปเราก็จะไม่ได้ตัวบวมตัวอ้วนฉุดูแบบเฮ้ยทำไมมันอ้วนอย่างนี้นะก่อนมีประจำเดือนอะไรเงี้ยมันก็จะดีขึ้นก็ลองทานกันดูนะครับสำหรับหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองครับต่อมาครับอาหารชนิดที่5ถั่วแดงครับ ถั่วแดงเนี่ยผมชอบมากๆเลยเป็นธัญพืชที่อร่อยมากผมชอบใส่ เขาเรียกอะไรน้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้เลยนะครับภรรยาทำให้อร่อยสุดยอดยิ่งภรรยาทำนี่ยิ่งสุดยอดใหญ่เลยนะครับใช่ปรบมือเอ๊ โอเคครับคราวนี้เนี่ยถั่วแดงเนี่ยเป็นอาหารที่มีเส้นใยสูงนะครับมีคอเลสเตอรอลทำให้กับถ่ายได้ดีทุกอย่างมันก็ดีไปหมดรวมทั้งยังมีโพแทสเซียมสูงซึ่งตัวโพแทสเซียมสูงเนี่ยก็เวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะขับโซเดียมออกตามหลักการนะครับโซเดียมก็คือเกลือมันก็จะดึงน้ำออกไปด้วยตัวเราก็จะแฟบลงผอมลงบวมน้ำลดลงรวมทั้งยังมีเหล็กธาตุเหล็กที่สูงธาตุเหล็กเนี่ยจะควบคุมสมดุลน้ำในร่างกายทำให้น้ำมันไม่มากไปไม่น้อยไปในร่างกายเราก็จะไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ครับ ต่อมาครับอาหารชนิดที่6ที่แนะนำก็คือแตงกวาครับแตงกวาเนี่ยมีสาร quercetin นะครับสาร quercetin เนี่ยจะทำให้ อาการบวมน้ำเราลดลงนะครับมีเขาเรียกว่าควบคุมสมดุลน้ำในร่างกายได้เป็นอย่างดีรวมทั้งยังเป็นสาร antioxidant ที่ยอดเยี่ยมนะครับ และไม่พอครับแตงกวายังมีวิตามินซีสูงมีน้ำเป็นองค์ประกอบพอสมควรนะครับในแตงกวาก็ทำให้ เขาเรียกว่าเราสดชื่นสดใสนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์เยี่ยมมากๆเลยครับสำหรับแตงกวาแล้วมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับข้อที่7ก็คือผักใบเขียวครับผักใบเขียวมีแมกนีเซียมสูงนะครับและแมกนีเซียมนี้แหละครับจะทำให้อาการตัวบวมของเราลดลงครับเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำให้ทานผักใบเขียวเยอะๆครับและนี่ก็คืออาหาร7ชนิดที่จะช่วยลดอาการตัวบวมของท่านครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ